ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
สวัสดีครับ วันนี้ตามสสน้ำหอมสุภาพรกำเนิดผล ไปเยี่ยมราษฎรที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เขตหกของจังหวัดสงขลา สสสุภาพรกำเนิดผลได้มอบหมายคณะทำงานทำการสำรวจพื้นที่น้ำท่วมในพื้นที่หมู่ที่แปดหมู่ที่เก้าตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งพร้อมกับนายสมนึกบุตรคงนายกเทศมนตรีตำบลโคกม่วงและคณะซึ่งเป็นที่ทราบว่าในขณะนี้ได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดสงขลาทำให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่ทางสสน้ำหอมมีความเป็นห่วงราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มและได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม การลงพื้นที่ทำให้ได้ทราบปัญหาเพื่อนำไปสู่การประสานงานในการแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรที่ประสบปัญหาน้ำท่วมต่อไป รายงานจากพื้นที่ตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาตามดูผู้แทนสสน้ำหอมสุภาพรกำเนิดผลสสเขตหกพรรคประชาธิปัตย์